ผู้ว่าสุโขทัยเข้าให้การช่วยเหลือน้องโอปอเด็กอยู่โตตั้งแต่หกขวบแล้วนายจักรินทร์เปลี่ยนวงผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนำทีมสาธารณสุขสุโขทัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปยังบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดแปดหมู่หนึ่งตำบลทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยเพื่อเข้าให้การช่วยเหลือเบื้องต้นแก่เด็กหญิงปาริชาติเถาวันหรือน้องโอปออายุสิบเอ็ดปีที่เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกใต้สมองซึ่งเป็นจุดไขว้กับประสาทตาทำให้ตาบอดทั้งสองข้างอีกทั้งร่างกายไม่มีการเจริญเติบโตกล้ามเนื้อทุกส่วนคงที่ไม่สูงขึ้นไม่อ้วนขึ้นน้ำหนักเท่าเดิมและต้องใช้ชีวิตเหมือนถูกสตาร์ฟไว้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโดยในเบื้องต้นนายจักรินทร์เปลี่ยนวงได้มอบเงินจำนวน สองหมื่น บาทจากกาชาดจังหวัดสุโขทัยและจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมด้วยข้าวสารอาหารแห้งและเครื่องใช้จำเป็นในครัวเรือนมามอบให้
เคสแรกเนี่ยนะฮะ น้องโอปอ ซึ่ง ร่างกายอยู่การเจริญเติบโตน่าจะไปผ่าเนื้องอกนะฮะ อันนี้เนี่ยนะได้มอบ วันนี้ผมได้มามอบเงินของ กาชาดจังหวัดสุโขทัย กับเงินของโครงการของพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์จังหวัดสุโขทัยรวม สองหมื่น บาท นะครับเพื่อจะช่วยในการที่จะไปรักษา อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเรื่อง รถที่จะไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ย ได้มอบหมายให้ทาง สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยจะจัดรถไป ให้นะครับแล้วก็ ค่า สำหรับที่จะไปเนี่ย ก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆนะนะ กาชาดจังหวัดก็จะช่วยครั้งละ สองพัน รวมกับรถต่างหากรถด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เงินที่ให้ไปเนี่ยก็อาจจะไม่พอเพราะว่า น้องเขาต้อง ไปฉีดยาครั้งละ หมื่นหกพัน เนี่ย อาจจะหลายครั้ง นะครับ คราวนี้เนี่ยก็คงจะพอละ ครั้งต่อไปเนี่ยก็คงจะ รวบรวมนะครับจะขอจากมูลนิธิ องค์กรต่างๆแล้วก็รวมทั้งของกาชาดจังหวัดสุโขทัยก็คงจะช่วยดูแลทุกครั้งในกรณีที่เงินไม่พอและคิดว่า จังหวัดสุโขทัยกาชาดจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วย ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยนะครับที่สงสารน้องเนี่ยคงจะช่วยกันและคิดว่าตรงนี้เนี่ย ทางกาชาดจังหวัดสุโขทัยก็รับว่าคงจะไม่มีปัญหานะครับ
การประสานงานกับทางด้านของโรงพยาบาลจุฬาค่ะ
ทางโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยทางท่านสาธารณสุขจังหวัดจะเป็นผู้ประสานนะครับเพราะประสานไป หลายเคสแล้วนะครับตั้งแต่คนอ้วน แล้วก็เคสนี้เคสหนึ่งนะครับ คิดว่าส่วนหนึ่งเราคงต้องช่วยกันดูแลโดยเฉพาะ ในส่วนของจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะครับ ทุกภาคส่วนเนี่ยก็คงจะต้องมาช่วยตรงจุดนี้อยู่แล้ว
ด้านนายแพทย์บริรักษ์ลับนกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยมกล่าวว่าน้องโอปอเป็นคนไข้ที่ถูกส่งตัวไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เมื่อปี สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมีนัดรับการรักษาต่อเนื่อง แต่ด้วยก้อนเนื้อที่งอกออกมาอยู่ในจุดสำคัญที่ไปกดประสาทตาและการเจริญเติบโต ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก แม้แต่ในการศึกษาวิจัยในสถาบันการแพทย์ก็ยังไม่พบ และไม่ระบุว่าเป็นโรคอะไร ส่วนการรักษานั้นแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬาใช้ฮอร์โมนฉีดกระตุ้นใต้ผิวหนัง เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของเซลล์กระดูก ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงคือครั้งละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซึ่งในเบื้องต้นเงินที่ได้รับจากผู้มีจิตศรัทธารวมถึงสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยโดยการนำของนายแพทย์ชิโนรสลีสวัสดิ์จะจัดรถตู้มารับส่งและเงินช่วยเหลือครั้งละ สองพัน บาทจากกาชาดจังหวัดสุโขทัยในการเดินทางเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เชื่อว่านางสมบูรณ์ศรีด้วงมารดาของน้องโอปอจะสามารถเริ่มต้นการรักษาเด็กได้ อีกทั้งในเบื้องต้นโรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยมจะจัดส่งพยาบาลมาเตรียมความพร้อมเพื่อให้เด็กมีพัฒนาการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมรอบตัว และจะดูแลอย่างต่อเนื่องจนกว่าน้องโอปอจะสามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติ
อ๋อมันคงเป็นยาที่อยู่ใน มันเป็นเป็นเป็นฮอร์โมนนะครับเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นการเจริญเติบโตของกระดูกครับซึ่งทางผมเข้าใจว่าทางอาจารย์จุฬาคง ควบคุมเรื่องของก้อนเนื้อเนื้องอกได้แล้วก็คงจะมีการใช้เพื่อกระตุ้นพัฒนาการของน้องเขาครับแล้วก็ยาตัวนี้อยู่นอกนอกระบบบัญชียาด้วยครับ ซึ่งเราได้ติดต่อทางสปสชไปแล้วก็บอกว่าเป็นยาที่อยู่นอกนอกระบบครับคือคือคนไข้ยังยังไม่ได้อยู่ในการอนุมัติที่จะใช้สิทธิ์บัตรทองได้
และในเบื้องต้นทางโรงพยาบาลทำไมให้การ
ทางโรงพยาบาลตอนนี้ก็คือก็ให้การรักษาน้องเขาโดยการประคับประคองไปแล้วก็ตอนนี้ก็คงจะติดต่อทางโรงพยาบาลจุฬาอีกครั้งหนึ่งในการที่จะส่งตัวน้องเข้าไป เข้ารับการรักษาครับ
ล่าสุดยอดบริจาคผ่านทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาทุ่งเสลี่ยม หมายเลขบัญชี หกศูนย์เก้า สอง เจ็ดหนึ่งหกสามสี่ หนึ่ง มีผู้บริจาคเข้ามาแล้วกว่า สองแสน บาท ศิลาซิตี้นิว เอส ที ที วี รายงาน